สวัสดีครับท่านสมยศครับอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนะครับผม อ่าครับตอนนี้นะครับจะเช็คของก่อนจัดส่งนะครับ Yamaha พี เอส อาร์ อี สามเจ็ดสาม ครับผม ไม่มีตำหนิเลยครับผมใหม่ๆเลยครับผมสวยๆเลยนะครับผม นะครับ ตัวนี้นะครับ <coughs> มันมีช่องลงจังหวะอยู่ทั้งหมดสิบช่อง นะที่อื่นก็จะลงจังหวะไว้แค่สิบจังหวะแต่ผมจะลงไว้ทั้งหมดสามสิบจังหวะนะครับ ช่องละสามจังหวะ โดยช่องมันก็ลงไปที่ช่อง A main A main B แล้วก็ ending นะครับผม วิธีการจะเล่นก็ มันจะมีอีกคลิปหนึ่งครับผมดูนะครับผม เปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องขึ้นมาก็ปกติครับผม เข้ามาแล้วครับเปิดเครื่องเร็วมากครับพวกรุ่นนี้ครับถ้าคอกช้านะครับเช็คทดสอบเสียง ไม่มีบอร์ดครับปกติทุกอย่างครับ ไม่มีบอร์ดครับปกติทุกอย่าง ทีนี้วิธีการนะครับของรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้มันล็อกจังหวะได้นะครับผมทีนี้ถ้าเราจะเล่นเสียง เราต้องกดไว้แล้วเลือกเสียง ถ้าเราจะเล่นไฟล์ มิดี้เราก็กดซอง นะครับเลือกไฟล์ มิดี้เล่นถ้าเราจะเล่นจังหวะเราต้องกดสไตล์นะครับผมเพราะว่ามันมีมันจำกัดตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันถ้าจะเลือกจังหวะก็ต้องกดสไตล์เลือกเสียงต้องกดไว้ที่เล่นกันส่วนมากก็เป็นแบบนี้ครับทีนี้ ในตัวนี้มันจะมีว่า Regis Memory ตัวนี้ก็คือเสียงที่บันทึกลงแบงค์ นะมันมีอยู่แบงค์เดียวมีอยู่เก้าเสียงนะครับผม ถ้าเป็นรุ่น อื่นก็จะมีอยู่ประมาณสี่เสียงอันนี้เก้าเสียงก็คือสองแบงค์สองแบงค์นิดหน่อย กดถ้าเราจะใช้เสียงนะครับสมมุติว่าในขณะที่เรากำลังเล่นเราจะใช้เสียงที่บันทึกลงแบงค์เราก็ต้องกด Memory นะ Regis Memory มันจะถามว่าโหลด no ท่านจะท่านจะเอาหมายเลขอะไร นะครับสมมติว่าท่านจะเอาหมายเลขหนึ่งแล้วกดที่หมายเลขหนึ่ง มันก็จะเป็นเสียง นะครับต่อไปนะครับถ้าท่านจะตรงนี้มันอยู่ที่ Regis แล้วนะครับผมหน้าจออยู่ที่ Regis ท่านไม่ต้องกด Regis Memory อีกรอบหนึ่งท่านท่านสามารถกดเลือกเสียง อ่าอันนี้ที่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองได้เลยครับผมเสียง นะเปลี่ยนได้เลยครับผมสาม ผมก็ใช้เอาลงเสียงที่ใช้บ่อยๆครับสี่ ห้า หก อ่า เจ็ด เสียงแคนครับสมมติเขาจะใช้ตัวนี้ครับ ท่านจะเอาเป็นเสียงอื่นก็ได้ครับผมถ้าท่านจะเอาเป็นเสียงอื่นท่านก็เลือกเสียงขึ้นมาท่านก็กดตัว Memory ตัวนี้แช่ไว้แล้วก็กดหมายเลขที่ท่านต้องการจะลงนะครับผม หมายเลขแปดก็เสียงบลัส เลขเก้ากับเสียงแซกนะครับ นะครับนี่คือการเลือกเสียงต่อไปจังหวะนะครับผมจังหวะท่านก็กดที่สไตล์นะครับผมกดที่สไตล์เพิ่มถึงสไตล์นะครับกดมาปุ๊บครั้งแรกมันจะมาที่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มันจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่แต่ครับถ้าท่านจะ reset ให้มันกลับมาที่ศูนย์ศูนย์หนึ่งท่านก็กดเครื่องหมาย no กับ yes พร้อมกันนะครับ มันจะมาที่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จากนั้นให้ท่านกดถ้าถ้ากดเดินหน้านะครับ yes มันจะไปศูนย์ศูนย์สอง นะถ้ากด no ถอยหลังนะครับ มันก็จะมาถอยหลังมาครับผมจากศูนย์ศูนย์สองก็จะมาศูนย์ศูนย์หนึ่งนี่ครับจังหวะเห็นไหมมันจะเริ่มจาก สองศูนย์หกครับผมจังหวะมันจะเริ่มจากสองศูนย์หกเป็นจังหวะวอนนะครับผมวอนก็ ตรงนี้ลงได้จังหวะวอนอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเป็นจังหวะสามสี่มันจะเอา เอาจังหวะสี่สี่มาลงด้วยไม่ได้นะครับผมต่อไปก็ท่านก็กดเล่นนะครับมันจะมีครับอ่า อ่าตรงนี้นะครับเวลาเล่นท่าน ท่านจะกดเล่นท่านจะต้องกด กดแอคคอมเปิดแอคคอมตัวนี้ขึ้นมาครับผมถ้าไม่เปิดแอคคอมเสียงเบสเสียงคอร์ดจะไม่ดังครับผมอ่า นะครับตรงนี้ก็ ท่านนะครับก็อย่างนี้ครับผมวิธีการใช้งานนะครับผมจะไม่เล่นให้ดูนะครับผมจะแจ้งวิธีการใช้งานเฉยๆ ต่อไปครับผมท่านส่ง อันนี้ A ไปหา B เป็นเป็นจังหวะวันแบบแบบเกากีตาร์ ทีนี้เวลาการส่งนะครับผมท่านถ้าท่านเล่น main A อยู่ท่านต้องการอยู่ main A เหมือนเดิมท่านจะต้องกดส่งสองครั้ง นะครับ กดครั้งแรกมันจะไป B แล้วก็บังคับกลับมา A คืนครับผมให้ดูนะครับผมกดครั้งแรกมันไป B แล้วกลับมา A คืน อ่ากลับมา A คืนถ้ากดครั้งเดียวมันจะไป B เลยครับผมอ่าเห็นไหมจะไป B เลยมันจะไปมีเสียงมีเสียงกลองด้วย นะครับทีนี้เรามาดูที่ ending นะครับ ending นะครับผมการจะเล่น ending ก็ต้องกดส่งส่งตัวนี้ก่อนส่งส่งที่ตัวนี้ก่อนแล้วค่อยไป ending ครับผมอ่า อ่า ending ตัวนี้ จะเป็นโซนวัน ตรงนี้นะครับถ้าเล่นท่านก็ต้องส่งนะครับผมการส่งในในระบบ ending นะครับถ้าท่านกดในขณะที่เล่น ending ending อยู่ถ้าท่านกดเลยมันจะมันจะทำให้มันจะ ritardando นะมันจะทำให้เสียงดนตรีช้าลงเพราะฉะนั้นท่านจะต้องกดมาที่ main A หรือ B ก่อนแล้วก็กลับไปที่ ending คืนนะครับผมกดมา main A ส่งกลองนะครับ กลับไปกลับมานี่คืนอ่า ทีนี้ถ้าท่านไม่กดส่งมันจะจบเลยนะครับเพราะมันขึ้นมา ending นะครับผม ต่อไปครับผมท่านดูจังหวะต่อไปครับผมกดสไตล์เพื่อจะเปลี่ยนจังหวะ อ่าอันสองศูนย์หกกดเครื่องหมาย yes เป็นสองศูนย์โบเลโร นะครับอันนี้มันอยู่ ending อ่ะดูนะครับ อันนี้ main A เป็นเกากีตาร์อ่าเป็นเกากีตาร์ ส่งกลอง ส่งสองส่งสองครั้งจะอยู่ที่ main A เหมือนเดิมกดไปปุ๊บแล้วกลับคืน นะครับ ทีนี้ถ้ากดไปที่ main B มันจะมันก็จะเป็น มีเสียงกลองด้วยอ่า slow zone ครับผม อ่านะ slow zone ทีนี้ต้องการส่งให้อยู่ main A เหมือน main B ท่านก็ต้องกดส่งกลองสองครั้งครับ ส่งครั้งแรกไป A แล้วกลับมา B คืนนะครับผมเห็นไหมเห็นไหม อ่า อันนี้คือ slow zone ต่อไป double zone ก็ไปที่ ending ending ก็จะเป็นส่งกลองก่อนนะครับส่งกลองก่อนหนึ่งครั้งครับผม อ่า อ่า ending ทีนี้ในการส่ง ending ท่านจะต้องกดมาส่งที่ main A กับ B แล้วก็กลับไปที่ ending คืนนะครับผมมาส่งกลอง อ่านะครับผม อ่าครับนะครับต่อไปนะครับดูจังหวะต่อไปครับผมจะเปลี่ยนจังหวะ กดที่สไตล์ อันนี้ก็คือสามจังหวะต่อไปอันที่นี่คือก็คือ Bolero Begin Offbeat <coughs> ทีนี้ จังหวะนะครับจังหวะในขณะที่เราเล่นเปลี่ยนจังหวะนะครับจังหวะมันจะช้า จังหวะที่เราเปิดเล่นใหม่มันจะยึดถือตามจังหวะในจังหวะที่เราเล่นมาเพราะฉะนั้นการ reset จังหวะให้ท่านกด tempo นะครับกด tempo ตรงนี้ เมื่อกี้จังหวะ slow เมื่อกี้มันหกสิบแปดเพราะฉะนั้นเวลาท่านจะ reset จังหวะท่านกดให้มันกด tempo ให้มันขึ้นหน้าหน้า tempo จากนั้นท่านกดเครื่องหมายลบเครื่องหมายบวกทั้งกัน มันจะมาจังหวะปกติผมผมตั้งค่าไว้ร้อยนะครับจังหวะ begin ครับ อ่า เป็นลักษณะนี้ครับผม ส่งกลองครับผมอยู่ที่ begin เหมือนเดิมกดส่งสองครั้งอ่าดูนะ กลับที่ B คืนอ่า ไปที่ ending ดู ending จะเป็น offbeat นะครับผมจังหวะอื่นก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันครับผม กดจังหวะมันจะเปลี่ยนนะ อ่ากด tempo แล้วกดลบบวกพร้อมกัน no กับ yes เพื่อ reset จังหวะ นะครับ ตะลุงครับผม เปลี่ยนจังหวะครับผมก็สไตล์การเล่นก็จะเป็นแบบนี้ครับผม อันนี้พวกรำวงอ่ารำวงมันช้าใช่ไหมมันช้าเหมือนกับจังหวะที่ผ่านมาเราก็ต้อง reset จังหวะ กด tempo แล้วกดเครื่องหมาย no yes พร้อมกัน อ่า นะครับอันนี้ก็คือรำวงครับผมเปลี่ยนไป นี่ main A รำวง main A ถ้าส่งกลองรำวง main A เหมือนเดิมก็กดส่งสองครั้ง อ่าถ้าไป B มันก็จะไป กลองยาวนะครับถ้าไปที่ ending จะไปโอราชานะครับผมอ่า อ่าดูนะจังหวะต่อไปครับผม อ่าสิบเหลือสิบเอ็ด อันนี้ก็คือตังหวายไหมจังหวะมันเร็วกด tempo แล้วกด อ่า นะครับมีไล่พิณไล่แคนด้วย เปลี่ยนจังหวะต่อไปครับผมอ่าอันนี้ก็ดิสโก้ ดิสโก้รุมบ้า ดิสโก้ดิสโก้ก็ให้มันเร็วขึ้นนะครับผม เส้น ไปรุมบ้าไปที่ ending อ่าเปลี่ยนจังหวะต่อไปครับผม อันนี้ก็คือลงศูนย์ ทีนี้ลงศูนย์นะครับผมมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผมดูนะครับผมการเล่นโปรแกรมลงศูนย์ ท่านจะเห็นว่า scene start กับ scene stop scene start กด scene start กด เอ บี นะครับมันจะ scene start คือมันจะเล่นเมื่อเรากดคอร์ด ถ้ากดเรากดปุ๊บนะครับมันจะเล่นเลยครับผมกด กด scene start นะครับ กดกดไว้ที่ intro ครับตัวนี้ intro A แล้วก็ scene start ไว้ พอเรากดปุ๊บมันก็เสียงเสียงหมอลำก็จะดังขึ้นมาอย่างนี้ครับ นะ การนะครับผม มันจะยาวเท่าไหร่ก็ได้ครับตัวนี้นะครับผม ถ้าต้องการไปไป B ไป B ก็จะเป็นหมอลำเล่นไอ้ลำเพลินได้เลยครับ โอเคนะครับผมเอาจังหวะต่อไปครับผม อันนี้ก็มันจะเป็นมันจะเป็นรุมมันจะเป็นไอ้ลำ ลำวงลาวอ่า เช็คจังหวะก่อน ลำวงลาว ลำวงลาวกับบัสลบลาว แล้วก็แซมบ้า แซมบ้ามาที่ ending ครับผม ครับต่อไปนะครับผมก็อันสุดท้ายก็ช่องที่สิบ สามช่าทั้งหมด นะ A คือสามช่า นี่คือสามช่า A ส่ง A ก็กดส่งสองครั้งมันจะอยู่ที่สามช่า นะ ถ้าไป B มันจะเป็นลำหมอลำเลยครับหมอเล่นลำเดินนะครับผม ต่อไปแลแลแล้วก็กดส่งกองสองหนึ่งครั้งก่อนแล้วก็ไปที่ ending เปลี่ยนเสียงได้ครับผม จะเปลี่ยนเสียงต้องกด ตัวนี้ก่อนนะครับผมกดที่คีย์ก่อนครับผมอ่า ต้องส่งกลองครับถ้าไม่ส่งกลองมันจะจบครับผมส่งกลองกดนี้กลับคืนเออ memory อ่าได้เลย ครับ โอเคนะครับผม นี่ก็คือวิธีการเล่นของรุ่น E สามเจ็ดสาม ครับลงได้สามสิบจังหวะครับผม อันนี้ส่งไปให้คุณสมยศที่อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกครับรอรับสินค้าหน้าบ้านได้เลยครับผมขอบคุณครับ